สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ 4 ทุ่มนะฮะ 4 ทุ่ม ยามดึกแล้วนะครับของคืนวัน อังคาร 26 มกราคม 2564 ครับ วันนี้ทั้งวันไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเพราะว่า ขับรถจากนนทบุรี มายังอำเภอบ้านทุ่งจังหวัดลำพูนครับเพื่อมา เยี่ยมคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปคุณยายผม กับ สุนัขเลี้ยง4ตัวมานอนเป็นเพื่อนยามดึกนะครับก็วันนี้ก่อนนอน ผมก็ถือโอกาสทำคลิป นะครับ แฮชแท็ก ม็อบ26มกราคมนะครับก็ถือโอกาสบันทึกประวัติศาสตร์ก่อนนอนไว้ ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็ถือว่าดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า วันนี้ม็อบ26มกราคมเกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้างอย่างไรเราก็จะดู แฮชแท็ก แบบ ยอดนิยมก่อนแล้วก็มองไปข้างล่างแล้วก็ค่อยขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็ไปติดตามกันเลยครับ6มกราคมนะครับปกติจะเป็นม็อบ26มกรานะฮะนี่มี26มกราคมด้วย มาเริ่มกันมีอะไรบ้างวันนี้เงินเยียวยาทุกคนควรจะได้ เงินเยียวยาทุกคนควรได้ทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรือจำกัดอายุ จำกัดการทำงานของเขา แล้วอย่างคนละครึ่งลงทะเบียนได้มือถือแล้วคนที่ไม่มีมือถือหรือคนเฒ่าคนแก่เขาจะทำไง ทำไมไม่ใช่บัตรประชาชนยังไงก็ยืนยันตนได้อยู่แล้วทุกคนควรได้รับเงินเยียวยา หยุดวาทกรรมหลอกลวงเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังประยุทธ์ไปหาไม่เป็นเสร็จออกไปสร้างเยียวยา 5,000 บาทอ๋อผมรู้ละอันนี้เป็น วันนี้ม็อบที่หน้าทำเนียบนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเราต้องการการเยียวยาเป็นเงินสดมันจะเป็นต่อค่าเช่าค่าน้ำค่า ไฟค่าแก๊ส ต้องการซื้ออาหารสดผักกุ้งหมูผลไม้ ไม่ได้ซื้อแต่ของ แห้งกินจนเบื่อขอเป็นเงินสดขอเป็นเงินสดเถอะค่ะ โอเครีทวีตครับ 6,153 รีทวีตครับผม อันนี้อะไร ใช่ค่ะเราชนะคือต้องชนะทุกคนไม่ใช่คนที่มีมือถือนั่นมัน ชนะกลุ่มเดียวการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบทุกคนควรได้ทั้งระบบ มันควรเยียวยาทุกคนที่ถือบัตรประชาชนด้วยซ้ำไม่ใช่แค่มีมือถือแล้วแรงงานม.33 ก็ร้อนเช่นกันทิ้งเขาได้อย่างไร คือมันต้องทำให้วุ่นวายไว้ครับต้องเข้าใจนะต้องทำให้ chaos ให้วุ่นวายเข้าไว้ แจกให้มันยากๆหน่อย มันจะได้มีช่องนะ ประชาชนจ่ายภาษีกันไปตั้งเท่าไหร่จ่ายกันทั่วหน้าแต่เงินเยียวยาแบบไม่ทั่วถึง ตอนจะรับเงินต้องรีบไปแย่งชิงมีขนาดคนมีอะไร โทรศัพท์และเน็ต ใช่ว่าได้ทุกคน แล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์ ก็คือหมดสิทธิ์ได้รับเงินไปวิธีการที่ทุเรศ เหมือนกับประชาชนเป็นขอทาน ครับ 3,295 รีทวีตนะ อันนี้อะไรนักเรียนนี้มาทำอะไรครับ ฟังคลิปนี้แล้วรัฐไม่ควรจะเลือกเยียวยาควรจะเยียวยาทุกคนไม่ใช่เพราะกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน
ครับ มันก็จะสะดวกกว่า
มองมาตรการเยียวยาของรัฐที่ผ่านมายังไงบ้าง
ฟังนิดหนึ่งนิดหน่อย
ล้มเหลวมากไหนไหนไหนจะแบบคนละครึ่งแบบเนี้ยทั้งที่แบบงบควรจะมากกว่านี้ทุกคนควรจะจริงๆทุกคนควรจะได้ไม่ใช่ควรที่จะแบบเปิดลงทะเบียนด้วยซ้ำทุกคนควรจะได้และไม่ควรจะใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่า ถ้าเป็นบัตรประชาชนจะดีกว่าไหมเพราะมันเป็นมาในสมาร์ทการ์ดอยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็จะสะดวกกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนคนเฒ่าคนแก่เขาก็ไม่ได้เท่าทันเทคโนโลยีขนาดนั้นนะครับ
มองว่ารัฐควรเยียวยาแบบไหน
ควรจะเยียวยาให้เท่าเทียมทุกคนครับไม่เลือกอายุไม่เลือกไม่แบ่งแยกม33เนี่ยครับก็ควรจะเท่าเทียมกันทุกคนยังไงก็ต้องเท่าเทียมกัน ขอบคุณ
ครับก็อันนี้มันเป็นการสะท้อนนะครับแฟนรายการว่าไอ้ Thailand 4.0 เนี่ย ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มันเป็นเรื่องโกหกมันไม่มีจริงหรอกครับ งั้นมันต้องเยียวยาได้หมด นะฮะ เยียวยาก็ต้องเยียวยาให้ครบสิครับนี่อันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลผมรู้ละ วันนี้ก็ไม่ได้ดูเลยขับรถมาทั้งวันฮะ ผ่านตามจังหวัดต่างๆมา นู่นนะครับก็ อยุธยาอ่างทองชัยนาทอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท อุทัยนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก ลำปางแล้วก็ลำพูนเนี่ยฮะ เงินเยียวยานี่เงินเยียวยา แรงงานต้องได้ทุกคนอย่างเท่าเทียมเงินภาษีประชาชนทำไมต้องลงทะเบียน วันนี้เลยครับแฟนรายการน่าจะไม่จ่ายภาษีกันทั่วหน้าแต่เงินเยียวยาไม่ทั่วถึง ถ้ารัฐบาลให้สิทธิเท่าเทียมกันคงไม่ต้องมีการออกมาแบบนี้ เป็นความเห็นนะเป็นความเห็นบางอันก็ ซ้ำๆก็ตรงไปเลยนะฮะขอคืนไม่ใช่ขอทาน นี่ไงฮะ นี่ฮะวันนี้มีม็อบนี่ไง <coughs> วันนี้มีม็อบ26มกราคมทนหน้าเท่าเทียมประชาชนทุกคนต้องได้รับเงินเยียวยาไม่ต้องลงทะเบียนครับ นี่ชัดเจนชัดเจน แถลงการจากแรงงานเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่ามองข้ามพวกเขาเลยนะคะ อันนี้อะไร อ่ะรีทวีตไปก่อน นี่ฮะนี่แดแท็กนี้แท็กนี้ อังคารที่บอกรวมพลแรงงานหน้าทำเนียบนะฮะภาษีกู กูทำอะไรก็เรื่องของกูรัฐต้องเยียวยาทั่วหน้า เงินเยียวยาหรือเงินเยี่ยวขัด มาทีละนิดกระปิดกระปอย ผู้ประกันตนมาตรา33ถูกทิ้งรอบ2ไหนว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องเก็บขยะ ไม่ใช่เครื่องเก็บขยะเครื่องเก็บหยอดเหรียญ ที่ทางรัฐเสนอว่าดีนักดีหนาจนเป็น ขยะหลายหมื่นล้านไม่พัฒนาให้ดีขึ้นแต่ยังเป็นขยะใช้งบประมาณพัฒนาประเทศสิ้นเปลือง ก็มันทำไม่จริงไงดิ ต่างประเทศนี้เป็น ไม่ว่าดีกว่านะครับ ไม่ต้องพูดละ อันนี้โครงการเราชนะ อันนี้เราฟังน้องคนนี้ไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้บอกว่าไง อันนี้ดีจังจริงมากนะแรงงานข้ามชาติ ทั้งที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยโดนกีดกันสิทธิเยียวยาต่างๆจากรัฐ เพียงเพราะเขาไม่ใช่คนไทยแต่เม็ดเงินภาษีที่พวกเขาจ่าย ให้รัฐก็มาจากการทำงานหนักในไทย ทุกคนต้องดันแท็กม็อบ26มกราคมให้ขึ้นเทรนอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังแบบรัฐบาลไทยครับผม อันนี้คลังกู้อีก 60,000 ล้านใช้แจกเราชนะ แจ้งชัดเหตุผลถ้าไม่กู้ก็ไม่มีเงินเยียวยาวันนี้ครับ เราชนะแต่ประเทศ ล่มสลายครับอันนี้แน่นอน ชัดเจนนะฮะ ไปดูแบบล่าสุดหน่อยยังวิ่งไหม อันนี้อะไรของขวัญจากพ่อรัฐเป็นผู้ผลิต ขายวัคซีนร9เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทครับ นี่ฮะ โครงการรัฐบาลไทยชนะ หมอชนะเราชนะประชาชนมรณะ ประชาชนเสียภาษีเหมือนกัน อันนี้อะไรไม่ทิ้งกันเจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์เพื่อนผู้ว่าปูยินดี มอบอวัยวะช่วยเพื่อนที่โตมาด้วยกัน ไม่ทิ้งกัน แฮชแท็กผู้ว่าสมุทรสาครก็แรงนะ เป็นรายการไม่รู้เป็นไงบ้าง เจาะคอมีแนวโน้มดีขึ้นให้ยาอักเสบและพังผืดเราดูการฟื้นตัว มาดูม็อบ26มกราครับแบบขึ้นไปนะครับมองขึ้นไปละ นี่เราขึ้นไปไม่ใช่ว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟน ไม่ใช่ว่าทุกคนมีสมาร์ทโฟนครับ ตอนเสียภาษีไม่เห็นต้องลงทะเบียนเลยแต่พอมีงานต้องแข่งกันถูกต้อง ถูกต้องครับ ฝากรีทวีตเพราะทุกคนคือแรงงานไม่ว่าคุณจะเป็น ครูสถาปนิกวินมอเตอร์ไซค์ไอดอลหมอหรือเป็นแรงงานทุกคน ร่วมอ่านและส่งต่อข้อเรียกร้องเยียวยา แรงงานที่ได้รับผลกระทบโควิด-19 ครับ ข้าราชการเป็นแรงงานไหม เอาเงินภาษีที่กูจ่ายไปซื้ออาวุธ โทษนะ มารบกับ จุดจุดจุด หรือซื้อมาใช้กับประชาชนนี่ครับ คืนความสุขให้ประชาชนต้องตัดงบกลาโหมหยุดซื้ออาวุธถูกต้องครับผมจะมาลบกับใครยุคนี้ อะไรอันนี้ขอย้ายจาก แท็กม็อบ26เป็นม็อบ26 January เนื่องจากช้อน น่าจะช้อนขึ้นยากส่วน Educate อยากให้คนใช้ในแท็กที่สุภาพ มีคนใช้เยอะไหมไหนดูดิ ก็มีเหมือนกันนะ ทุกคนค่ะอย่าทิ้งป้าคนนี้โดนออกหมายเรียกแล้ว <laughs> เราจะไม่ทิ้งกันเอ้า ป้านี่โดนออกหมายเรียกอะไรความผิดอะไรอ่ะ นางสาวมะลินีโพสกัง โอ้โห กระทำความผิดฝ่าฝืนพระราชกำหนดเลยอ่ะ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน 29 มกราคม โอ้โหพระเจ้า เอากันเข้าไป เอากันเต็มที่ไปเลยนะ โอ้โห จากเด็กนักเรียนสู่ผู้สูงอายุครับ จากเด็กเรียนสู่ผู้สูงอายุนะเป็นรายการจริงๆนะเนี่ย โอเคขึ้นมากู้อีก ประชาชนทุกคนต้องได้รับอย่างเท่าเทียมขอคืนไม่ได้ขอทาน อันนี้อะไรไหนคนจนไม่มีอยู่เลย เนี่ยคาบไปครับพุงยื่นออกมาแล้วคนอยู่ข้างใต้นี่ ไม่เห็นมี เงินสวัสดิการเงินช่วยได้หลายอย่างคนที่เข้าไม่ถึงจาก ที่รัฐให้หรือรัฐไม่ทั่วถึงแล้วจะให้เขาทำยังไงเป็นเงินสดนะคะ ครับเป็นเงินสดดีที่สุดครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหนี่มันเดือดไปน้อยอ่านคงไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะโดน112 26 มกราคมประมวลภาพราษฎรเงี่ยน มันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ไม่ได้ ให้ร้ายใครนะ แจกก้อยสุกดิบจำนวน102จาน เป็นที่เรียบร้อยขอให้ราษฎร <coughs> มาร่วม เงี่ยน กอไม่โทอย ส่งพระแซบกันทั่วโอ้โหนี่ที่ไหนเนี่ย มันโหดไปหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย101ครับ อันนี้ที่101ครับแฟนรายการโอ้โห สาภาพ101ครับ โอ้โหเก็บภาพไว้หน่อย โอ้โห โหดมาก อันนี้วันนี้เป็นวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาฏครบ3รอบนะ อันนี้อะไรเสียงเรียกร้องจากประชาชนวิชัยนิเรศพันธ์เพื่อไทยว่าไง
เด็ก มึงบริหารประเทศ ตัวปัญหาเนี่ยอยู่ที่ไอ้ประยุทธ์ จันทร์โอชา แล้วก็ไล่จับแต่เด็ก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 มึงบริหารประเทศชาติไม่ได้มึงออกไป ไอ้เหี้ย ให้กูเหนื่อยกูประชาชนคนหนึ่งละ สิทธิประชาชนกูขอเลือกได้ไหม ไอ้เหี้ยให้กู วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อย ในเมื่อประชาชนเขาไม่ต้องการมึงมึงก็ออกไปเซ่ มึงทำไมไม่รู้ภาษาคน มึงมีการศึกษาแล้วเปล่า ประชาชนมาขอสิทธิเสรีภาพประชาชนแต่มึงกลับจะมาจับมาจับมาจับ บ้านเมืองไม่มี
ป้าคนนั้นก็โดนไปแล้วเดี๋ยวป้าคนนี้น่าจะโดนอีกนะ ดูทรง ประชาชนอันนี้ราคามือถือตอนนี้ราคาไม่แพงนะ อยากให้ช่วยกันหน่อย อาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ครับ ประชาชนทุกคนไม่ได้เป็นเงินเดือนเดือนละแสนแบบรัฐมนตรี ท่านพูดเหมือนไม่รู้สถานการณ์เหลื่อมล้ำ ของคนในประเทศคนที่หาเช้ากินค่ำได้เงินละ 300-400 บาท เขาไม่รู้จักหรอกครับ ไม่รู้เป็นยังไง นายกอิตาลีลาออกลาหลังโดนวิจารณ์โควิดล้มเหลว เพื่อในทุนหยุดคอร์รัปชัน แฉทหารเรือขนยาบ้า2 ล้านเม็ด จริงเปล่า นี่ฮะกู้อีก 60,000 ล้านจริงป่ะเนี่ยก็ตอนนั้นกู้มาตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ ให้แจกเราชนะแจงเหตุถ้าไม่กู้ก็ไม่มีเงินเยียวยา สู่รัฐบาลไม่เหลืองบประมาณเยียวยาประชาชน โอ้โหล่มสลายจริงๆรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แน่นอนมาก ผมจำมิยาซาว่าได้นะครับแฟนรายการนั้นก็ล่มสลายรอบนะประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล อันนี้รัฐบาลเผด็จการประยุทธ์ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยครับ แน่นอน ต้องล่มยิ่งกว่า อ่านหน่อยนะครับ คลังกู้เพิ่มอีก 60,000 ล้านใช้แจกเราชนะตีกรอบ2เดือน กู้ครบ 2.1 แสนล้านแจ้งชัดเหตุผลถ้าไม่กู้ไม่มีเงินเยียวยาโควิดรับงบประมาณอย่างเดียวเอาไม่อยู่ เราชนะ เมื่อวานนี้นะครับ25มกราคม64นางแพทริเซียมงคลวันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกล่าวว่า 1-19 กุมภาพันธ์ 2564กระทรวงการคลังจะเริ่มจำหน่ายพันธบัตรพิเศษรุ่นเราชนะผ่าน Wallet สบม.บนแอปพลิเคชันเป๋าตังวงเงิน 5,000 ล้านอายุ 5 ปีครับ Step Up ลงทุน 100 บาทจนถึง 5 ล้านบาทครับ ในทุกขั้นตอนผู้ลงทุนไม่จำเป็นต้องไปรัฐบาลผู้ลงทุนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อลงทะเบียนและโอนเงินเข้า Wallet สบม.ได้เลย ครับผมโอ้โห แน่นอนมากประเทศเรา พบคนแก่อีกนับ10รายถูกเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุโอ้โหให้เขาไปเถอะ ร้องไห้ทำไมดีเจมะตูม คนข้างทาง จริงๆแล้วประเทศไทยไม่ได้ยากจนอะไรเลยแต่งบประมาณแต่ละปีมีอยู่มหาศาลและกลับใช้ในสิ่งไม่จำเป็น เช่นไม่เป็นตอนนี้ถูกต้องครับเห็นด้วยประเทศเราไม่จนนะครับ แต่ใช้ไม่ถูกที่ไม่ถูกที่ควร ตอนนี้กระแสครับม็อบ26ดูม็อบ26 January สิ นี่ฮะป้าคนนี้โดนละ ก็จะไปจับคนแก่เนี่ยจับคนอายุ จับเด็กนะฮะจับเยาวชนแล้วก็จับผู้สูงอายุ บอกละเมิดพรกฉุกเฉินโอ้โห อันนี้ครับ นี่คือตัวอย่างของรัฐบาลที่คิดถึงประชาชนทุกคนขีด เส้นใต้ว่าผู้เสียภาษีทุกคนย้ำ ผู้เสียภาษีทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนชาติ ในชาติหรือต่างชาติวิธีการแสนง่ายรับเงินเยียวยาคือการได้เช็คแบบอนาล็อก ที่คนเข้าใจได้ไม่มีโทรศัพท์สำหรับลงทะเบียนก็สามารถรับเงินได้ นี่ครับหนุ่มไทยรีวิวรับเงิน ช่วยโควิดเกือบแสนในสหรัฐ โดยไม่ต้องลงทะเบียน เราชนะ ต้องชนะทุกคนไม่ใช่แค่คนลงทะเบียนถูกต้องครับผม ทำอะไรก็ไม่โดนใจประชาชนสักอย่าง น่าสงสารเนาะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทำดี ทำดีแต่ไม่ดีอะไรนะเกาหลีไทยค่าแรงเปรียบเทียบ รายวันรายค่าแรงรายเดือน OT ครับ ค่าเงินมันต่างกัน ครับก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ นี่คือ ม็อบหน้าทำเนียบรัฐบาลครับวันนี้นะครับ ข้อความล่าสุดการที่ลงทะเบียนใช้เทคโนโลยี แล้วคนแก่ที่ใช้ไม่เป็นคืออดได้สิทธิ์เหรอ ต้องตื่นมาลงทะเบียนเฮ้อเราทุกคนควรรับสิทธินั้นถูกต้องครับ เราทุกคนควรได้สิทธิ์ ขอบคุณแฟนตอนนี้ แฮชแท็ก ม็อบ26มกราขึ้นอันดับ1เรียบร้อยแล้วครับแฟนรายการครับมองทางขวาครับขึ้นอันดับ1นะครับ คงจะแรงขึ้นไปละนะครับ บันทึกไว้นะครับ อังคาร26มกราคม2564ครับ 22:19 น.ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ